สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาสู่ตอนที่สี่แล้วนะครับสำหรับ เรื่องคลิปเกี่ยวกับหัวข้อคือร้านที่ดีนะครับว่าควรจะถามอะไรลูกค้าก่อนนะครับหรือ อบอกอะไรลูกค้าบ้างนะครับแล้วก็ ลูกค้าที่ดีนะครับควรจะบอกอะไรกับร้านค้าบ้างนะครับวันนี้เรานำเสนอในอีก หัวข้อหนึ่งนะครับอีกพืชหนึ่งนะครับที่มีคนหลายท่านมากแล้วก็ลูกเพจหลายท่าน ถามกันเข้ามานะครับก็คือเกี่ยวกับยานาข้าว จริงๆแล้วยานาข้าวเนี่ยผมก็อยากจะทำคลิปหรืออยากจะพูดมานานพอสมควรแล้วครับแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าในพื้นที่ผมเองนั่นเองนะครับ จะมีนาค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งจะเป็นนาปีเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือนาหวานแห้งนะครับแล้วก็กลุ่มพวกนาน้ำตมหรือว่า นาหวาน ในรูปแบบอื่นนาโยนหรือว่าจะเป็นนาดำอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับเนื่องจากไม่มีน้ำนะครับก็อาจจะมีลูกค้าบางส่วนบางพื้นที่ที่ไกลๆแล้วก็ มาซื้อยาที่ร้านบ้างก็มีนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็จะมายกตัวอย่างยกเคสเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราจะพูดกว้างๆก่อนนะครับแล้วค่อยจะไปเน้นยาตรงไหนอีกทีหนึ่งต่อไปเป็นตอนๆต่อไปแล้วกันนะครับก็หลักการเลยคล้ายๆกันนะครับ กับพืชอื่นๆเวลามาซื้อยาคุมหญ้ายาฆ่าหญ้านะครับถ้าเป็นนาข้าวพอลูกค้าเดินเข้ามานะครับร้านค้าที่ดีก็ควรถามว่าคุณต้องการอะไรใช่ไหมครับ ต้องการยาคุมนะครับคุมแบบไหนนะครับ หว่านแบบไหนส่วนใหญ่อย่างผมเนี่ยมันจะเป็นหว่านแห้งนะครับหว่านแห้งจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แถวนี้นะครับก็จะใช้กลุ่มยายาเหลืองหรือยาเพนดิเมทรินนะครับเราก็จะแนะนำให้หว่านแห้งนะครับต้องเป็นตัวนี้นะนะครับต้องเป็นยาเหลืองนะครับชื่อสารเพนดิเมทรินแบบนี้นะครับขวดหนึ่งในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะตีอยู่ประมาณพื้นที่นะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่เราก็ต้องถามเลยพื้นที่เท่าไหร่นะครับ จะหว่านหรือยังหว่านวันไหนหรือว่าไถกบไปหรือยังซึ่งยาอย่างเพนดิเมทรินถ้าเป็นคุมแห้งนะครับก็คือ นับจากที่หว่านและไถกบเนี่ยก็ฉีดคุมได้ทันทีอย่ารอให้ข้าว งอกนะครับหรือถ้างอกออกมาเป็น แหลมๆเป็นเข็มยังไม่ยังไม่คลี่ใบเนี่ยนะครับก็ยังพอฉีดได้ตรงนี้จะปลอดภัยหน่อยแต่ถ้าเกิดมีช่วงนั้นมีฝนตกแล้วมีเป็นแอ่งน้ำนะครับ เม็ดข้าวที่มันตกอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันโดนยาตัวนี้แล้วก็น้ำท่วม ข้าวเนี่ยก็อาจจะย่อยหรือเสียหายได้นะครับก็มีจุดดีจุดด้อยก็แตกต่างกันไปหรือบางพื้นที่ทางอีสานนะครับก็จะมีการใช้สาร ออกซาไดอะซอนนะครับตัวตัวนี้ก็ใช้ได้มันจะเป็นลักษณะยาคุมค่าแต่ต้องฉีดมีความชื้นสักเล็กน้อยนะครับถ้าดินแห้งไปเลยก็อาจจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับซึ่งในพื้นที่ผมก็ยังไม่มีคนใช้เท่าไหร่แต่มีบางพื้นที่ใช้ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือ ฟูมิออกซาซินนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นยาคุมแห้ง ในนาข้าวที่มีการใช้กันแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องฉีดมีความชื้นนิดนึงนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าดินสองหน้านะครับพวกนี้ก็จะใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นนาหว่านแห้งไปเรียบร้อยก็จะใช้ยาประมาณนี้ สองสาม ตัวนี้นะครับเป็นดิเมทรินออกซาไดออกซอนแล้วก็ฟูมิออกซาซินพวกนี้เขาจะใช้กันนะครับส่วนถ้าเป็นยาคุมชื้นนะครับบางคนเดินเข้ามาหาบอกว่าเนี่ยผมหว่านน้ำตมนะอ่าหรือว่าเป็นลักษณะของหว่านที่ดิน มีความชื้นนะครับก็ยาถ้าเป็นกลุ่มนั้นมันก็จะมียาแยกออกไปก็คือยาเขาเรียกคุมเปียกนะครับหรือว่าคุมเลนนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ที่จะใช้กันสมัยก่อนเราจะใช้เฉพาะบิวทาคอนะครับบิวทาคอก็คือประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับบิวทาคอนะครับจะประมาณนี้แล้วก็จะมีเพชรทีราคอนะครับซึ่งในพื้นที่ผมจริงๆก็มีขายบ้างนะครับแต่ช่วงนี้ยังยังไม่มีการทำนาหวานน้ำตมก็ยังไม่ได้นำเข้ามานะครับก็อีกตัวหนึ่งก็คือเพชรทีราคอจะเป็นสองตัวนี้ก็คือฉีดข้าวช่วงศูนย์ถึงสี่วันนั่นเองหลังจากที่เราหว่านข้าวนะครับก็แบบนี้ก็ถือว่า คุมได้คุมได้ระดับหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะ ทำให้วัชพืชช่วงแรกเนี่ยมันลดจำนวนลงได้นะครับโดยเฉพาะพวก หญ้าใบแคบพวกดอกขาวข้าวนกอะไรพวกนี้ก็จะลดจำนวนลงไปได้พอขยับขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่าช่วงคุมค่าก็คือช่วงประมาณเจ็ดถึงสิบสองหรือบางครั้งถึงสิบสี่วันอยู่ในช่วงประมาณนี้มันก็จะมียาหลายตัวสารหลายชนิดนะครับ ทั้งจะมิกเข้าไปหรือผสมเข้าไปอะไรต่างๆก็ได้ส่วนใหญ่มันจะจัดมาเป็นชุดบ้างแบบนี้นะฮะแบบนี้เขาก็จะใช้สารเขาเรียกว่า โคมาโซนเป็นยาคุมแล้วก็จะบวกบิสไพริแบกเป็นยาฆ่าก็คือใช้ยาคุมกับยาฆ่านะครับบางบางบริษัทก็จะจัดมาเป็นชุดพร้อมจับยาจับใบบ้างแบบนี้นะครับหรือ บางอันเขาก็จะใช้เป็นสารตัวนี้นะครับไทโอเบนคาบวกกับโพพานิลนะครับหรือ บิวทาคอบวกโพพานิลเมื่อกี้นี้ผมจะพูดถึงบิวทาคอก็คือเป็นตัวคุมเลนใช่ไหมครับแต่พอมาถึงช่วงคุมค่าเขาจะเปลี่ยนเป็นบิวทาคอโพพานิลพวกเนี้ยเขาก็มีการใช้กันนะครับก็บางครั้งตัวนั้นดีไม่ดียี่ห้อนั้นก็ว่ากันไปนั้นอีกคนละเรื่องคนละประเด็นกันนะครับแล้วก็ พอเลยช่วงนั้นขึ้นมานะครับ ช่วงคุมค่าขึ้นมาเมื่อกี้นี้ผมบอกว่ามีโคมาโซนเป็นตัวหลักนะครับมีบิวลคอเป็นตัวหลักเป็นตัวคุมแล้วก็จะมียาฆ่าเสริมเข้ามานิดๆหน่อยๆเช่นหลักๆเลยที่เห็นกันก็คือสารโพพานิลนะครับก็จะใช้แบบนี้ก็จะเป็นช่วงคุมค่าเราก็จะถามลูกค้าเหมือนเดิมว่าคุณใช้ช่วงไหนข้าวกี่วันแล้วถ้าเป็นยาคุมก็บอกไปแบบเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นยาคุมฆ่าก็จะแนะนำพวกนี้นะครับดินมีความชื้นไหมฉีดไปแล้ว สองสาม วันเอาน้ำเข้าได้ไหมถ้ามีน้ำเข้าจะดีมากนะครับพื้นที่ไหนที่น้ำมันมันท่วมหญ้าได้นะครับขังน้ำได้สัก หลังจากนั้นเนี่ย สองสาม วันพวกนี้หญ้ามันจะย่อยดีเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะตายใต้น้ำนะครับก็บางตัวนะครับก็ น้ำท่วมข้าวได้นะครับบางบางตัวก็ท่วมไม่ได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งต่อมาอีกระดับหนึ่งพอเลยช่วงสิบห้าวันไปแล้วนะครับเขาจะเรียกว่าช่วงยาเก็บนะครับเดี๋ยวพอลูกค้าผมเดินเข้ามาผมก็จะถามว่าข้าว ท่านกี่วันแล้วนะครับถ้าเลยสิบห้าวันก็จะเป็นยาเก็บละยาเก็บเนี่ยหลักๆเลยที่เราใช้กันก็คือบิสไพริแบคโซเดียมนะครับอ่านี้ก็เป็นรูปครีมแล้วก็เป็นรูปที่เป็นผงนะครับมันจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี แล้วก็ตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี แบบนี้นี่คือบิสไพริแบคที่ส่วนใหญ่ใช้กันนะครับอันนี้คือตัวหลักๆก็เก็บพวก ข้าวนกหญ้าแดงกกหนวดปลาดุกอะไรพวกนี้มันก็จะได้กว้างๆแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช้เดี่ยวๆปัจจุบันสมัยก่อนอาจจะใช้แล้วอยู่นะครับปัจจุบันไม่อยู่บางท่านก็จะมียาเสริมยาบวกเพิ่มเติมเข้าไปอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวไพริเบนโซซิมแบบนี้นะครับก็ก็มีการใช้กันนะครับแบบนี้ก็ใช้ได้ก็มีมีการใช้เสริมเข้าไปหรือบางคนก็จะใช้แยกไปเลยนะครับแทนตัวเมื่อกี้นะครับหรือบางคนนะครับเขาก็จะมีการบวกนะครับอย่างเช่นนะครับถ้ามีหญ้าข้าวนกเขาก็จะบวกควินคอแลกแบบนี้นะครับแบบนี้เข้าไปได้นะครับก็จะถือว่าช่วยเสริมประสิทธิภาพยาเข้าไปนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องลิเกเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะใช้ควินคอแลกนะครับหรือโอ้สารเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าเป็นใบแคบเช่น โพฟอกซิดิมพวกนี้ก็เป็นยาดีนะครับก็เสริมเข้าไปได้หรือว่าจะเป็นเอาไว้เก็บอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับไซฮาโลฟอบบิวทิลบวกกับฟิน็อกซูแลมถ้ามีปัญหาหญ้าใบแคบไม่ว่าจะเป็นดอกขาวข้าวนกพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือบางคนนะครับยาใหม่ๆอย่างเช่นเมทาบิฟอบพวกนี้นะครับก็เสริมเข้าไปได้ในกรณีหญ้าแดงหญ้าเดือยข้าวนกนะครับหรือถ้าเป็นแบบเก่านะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้จะเป็นตัวไซฮาโรฟอบบิวทิลพวกนี้นะครับบวกเข้าไปในชุดตัวที่เป็นบีไพริแบกได้เลยนะครับส่วนยาอื่นๆพวกยาใบกว้างเดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดอีกทีนึงนะครับก็จะมียาประเภทกกนะครับหรือว่าเป็นพวกใบกว้างชนิดต่างๆก็เสริมเติมเข้าไปแบบนี้โอเคนะครับจริงๆนาข้าวเนี่ยมีรายละเอียดเยอะมากนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาตัดให้เป็นช่วงๆหรือว่าขยายเป็นช็อตๆแล้วกันเพื่อจะให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับโอเคนะครับก็ช่วยๆกันพัฒนาวงการเกษตรไทยนะครับมีความรู้ดีๆก็แบ่งแชร์กันตรงนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังท่านใดที่มีปัญหาหรือเป็น เกษตรกรผู้ปลูกนาข้าวนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับถ้ามีปัญหาตรงนี้นะครับผมก็จะดำเนินการตอบตอบปัญหาให้ทุกคำถามเลยนะครับโอเคได้ความรู้กันไปพอสมควรนะครับวันนี้ผมและเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับ